ที่นี่ถนนหมายเลขสามจังหวัดน่านค่ะทุกคนแหมสวยมากๆนี่เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของจังหวัดน่านนะคะใครมาก็ห้ามพลาดนะคะทุกคน นี่ ยู
ตรงไปอีกเจ็ดจุดแปด
สวยมาก
กิโลเมตร
ระวังทางลงลอดทางโดดไว้เฮียเต่า